จะหกโมงแล้วเราต้องรีบหาที่แอบนะ
ไปทางนี้เลยเพื่อนๆ
ไหนอะเพื่อน
นี่ไง คนเมื่อเช้าจะไม่ซื้อ
หอมไง
มากันทุกคน
มาเลยเราต้องรีบเราต้องรีบหาที่แอบนะเพื่อนเพื่อน เข้าเลยเข้าเลย เข้าตู้เข้าตู้ อาจจะปลอดภัย
เชิดเปิด เขาจะไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ใช่อย่าถือไฟฉาย
มา ได้เวลาแล้ว
อย่าถือไฟฉาย โอเคอย่าถือไฟฉายเดินเดิน แล้วเองเดินลงไปลึกๆหน่อย
เขาทุบบ้านเองเลย
ห้าม เดี๋ยวกูดูกล้องก่อน
ดูกล้องให้ดีๆนะเพื่อน
ทุกคนฆาตกรมาทุบบ้านแล้ว
เฮ้ยเอาดี เออ
ฆาตกรเข้ามาในบ้านแล้วทุกคน
แล้วก็เรา เราอย่าให้มันเข้ามาได้แล้วกันล่ะ
ฆาตกรเข้ามาได้แล้วเว้ยทุกคน เรารู้สึกว่า ฆาตกรตัวแดงกำลังไปล่า คนหนึ่งใครอ่ะ หอมนอนตายสิ ชิน
น่ากลัวมากเลยนะเพื่อน
ทุกคนมันฆาตกรฆ่าข้าวหอมของเราไปแล้ว
เฮ้ย นิดากลัวจนร้องไห้แล้วเนี่ย
ข้าวหอมตายแล้ว ข้าวหอมกำลัง ข้าวหอมกำลังไปช่วย ค่ะ
น่ากลัวนะ
นี้เราอยู่ข้างบนกันแล้วอยู่ในห้องเราแล้วด้วย พูดเท็จ
น่ากลัวมาก นิดาไม่ต้องร้องมันอาจจะไม่เจอเรา
มีไหนอะทุกคน ตอนนี้มันได้ออกจากห้องพวกเราไปแล้ว
หนึ่งทุ่มแล้วนะเนี่ย โห เราต้องเราคงต้องนอนในนี่แหละนะเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อนๆ
นอนก่อนดีกว่า
ไม่ต้องจะมีช่องละ ลงไปด้านล่างเลยดีกว่า ชาไออยากขยับออกมาให้อยากบอกว่าไอ้นิดาอย่าติด อยู่ไหนกัน ชาอย่าเอาหัวโผล่มา อยู่ล่างล่าง
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออสองกู อ๋อตัวตอนนี้ฆาตกร หายตัว
งั้นต้องทนเอาชีวิตรอดแล้วนะ
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้ฆาตกรอยู่ข้างล่าง
น่ากลัวมากเลย